สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพังวิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ดจันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะครับพรุ่งนี้มวยก็เริ่มชกแล้วนะเราก็ยังอยู่กับวันลุมพินี100เหมือนเดิมนะครับ ในวันลุมพินี100เนี่ย เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปหลายคู่มากเลยนะเริ่มตั้งแต่คู่ที่4เนี่ย ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์กับตีใหญ่ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะครับคู่ที่5สอนศึกน้อยกับสตีเฟนเออร์วินเนี่ยก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วคู่ที่6แสงอาทิตย์กับ ซูป้าเยจันก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะครับแล้วก็มาคู่ที่9และคู่ที่10ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ที่8นะครับ พันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์นะจะพบกับมาจีด เซดาลี นะครับ ก็จะเป็นคู่นี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลนักมวยกันก่อนดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูทางด้านมาจีดก่อนนะครับ มาจิด เซลาลีนะครับรถเทลนะส่วนสูง5ฟุต6นิ้ว170เซนนะเป็นชาวอิหร่านนะครับอายุ25ปีซ้อมอยู่เพชรสมานมวยไทยยิม นะครับ ยังไม่เคยมาชกในรายการวันเลยนะครับแต่เขาชกอยู่ แฟร์เทคไฟท์แล้วก็ ลุมพินีอะไรลุมพิน LWC อ่ะนั่นแหละ นะครับรายการเป็นรายการพี่รายการน้องกันกับวันนะเนื่องจาก2รายการนี้เขาก็ส่งวันอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ มาจีดเนี่ยเป็นมวย เดี๋ยวมาดูสถิติก่อนดีกว่าในวันไม่มีแต่ใน5ยกมี นะครับในรายการที่เขาชกอ่ะ นะครับ เป็น3ยกมั้งแฟร์เทคอ่ะ เรามาดู เริ่มตั้งแต่ไฟแรกเลยก็ได้นะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ นะ แพ้ดังสอนิยมทรัพย์นะครับดังเนี่ยก็เป็นนักมวยที่มาชกในรายการวันลุมพินีไปแล้วนะครับไฟที่แล้วแพ้ อะไรอะ ซูเปอร์เยจันเนี่ยแหละ นะครับที่จะเจอกับ ทางด้านแสงอาทิตย์ นะ เขาก็แพ้ดังสอนิยมทรัพย์นะครับแล้วก็ชนะน็อกยกแรกพายแก้วเกียรติชัชนันนะครับแล้วก็แพ้เดียอีบาเนลมาดี้นะครับ แล้วก็ชนะน็อกยกที่3มาติเนอร์ ซิวาซี่ นะชนะน็อกยกแรก ซักก้าลาเพนคอฟนะแล้วก็แพ้สำออยน้อยนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยกแรกยอดแสนชัยซุปเปอร์เล็กมวยไทย นะครับ มาจีสเนี่ยเป็นมวย มวยเตะขาต่อยหมัดอะ แต่บอกเตะขาต่อยหมัด ก็ไม่เชิงอะเป็นมวยครบเครื่องนะครับครบเครื่องดีกว่าเขามีวงในด้วยนะ ไล่แขนเป็นนะครับตีเข่าได้นะมีเตะก้านคอด้วยนะครับ แต่ว่า ศอกเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นนะเป็นมวย หลักๆเนี่ยจะเป็นเตะขาต่อยหมัดนั่นแหละแต่ว่าอาวุธเขาครบเครื่องนะครับเป็นมวยอาวุธหมัด หนักมาก นะ หมัดสองข้างเนี่ยต่อยได้รุนแรงนะครับจะถามว่ารูปทรงมวยมีไหมยังไม่ค่อยมีหรอกนะสำหรับมาจิด เซลาลี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขา พันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์นะครับยอดมวย3พศของเรานะ น้ำหนัก 135.14 ปอนด์นะครับ 61.3 กิโลกรัม ส่วนสูง5ฟุต8นิ้ว175เซนนะครับอายุ29ปีนะ ในนี้เขาบอกว่าซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์แต่จริงๆเขาไม่ได้ซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์นะเขาซ้อมอยู่ น่าจะภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ มาชกในรายการวันทั้งหมด8ไฟท์นะชนะ5แพ้3นะครับผมจะไล่ตั้งแต่แรกให้เลย นะเริ่มจากชนะ ลุยโบเทลโฮนะแล้วก็ชนะ มาซาฮิเดะคูโดนะครับ แล้วก็แพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะสู้กันอย่างสนุกเลยนะหลังจากนั้นก็ชนะแดเนียลปูเฮตัส ชนะไมเคิลซาวาตนะครับแล้วก็มาแพ้ซุปเปอร์เล็กอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็หยุดไปเลยนะครับพอแพ้ซุปเปอร์เล็กก็หยุดไปนะแล้วก็มากลับมาได้2ไฟต์นะครับไฟต์ แรกที่กลับมาเนี่ยก็ชนะคะแนน CVU วีเตสนะ ส่วนไฟต์ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกทางด้านเอกอบีเกฟไปนะแพ้น็อกยกที่2นะครับ เอามาดูสถิติทั้ง5ยกนิดนึงนะพันธุ์พยัคฆ์จิตรเมืองนนท์นะครับ เป็นมวยฝีมือนะ175เซน นะดูสถิติใน5ยกหน่อยก็ได้ เดือน4ปี64นะครับศึกยอดมวยไทยททบ5นะชนะทางด้านฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย นะครับศึกเชฟบุญธรรมนะ เดือน11ปี62นะครับชนะ พันธุ์พยัคฆ์สสมหมายนะครับ แล้วก็ เดือน7ปี62นะครับชนะยามีน PK แสนชัย นะครับอีกสักไฟต์หนึ่ง เดือน1ปี62นะครับ แพ้น็อก ทางด้านเมืองไทย PK แสนชัยนะ สำหรับทางด้าน พันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์นะครับพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์เนี่ยเป็น ยอดมวย3พศ นะครับก็ปี 2013 ถึง 2015 ต้องบอกว่าเป็น นักมวยที่ เก่งมากๆในช่วงนั้นนะครับ ออกแข้งได้ ต้องเรียกได้ว่า ถ้าเป็นยุคที่เขา ลุ่งๆนะ ตะวันฉายชิดซ้ายนะครับ ตะวันฉายชิดซ้ายเลยถ้าเป็นยุคที่เขาลุ่งๆ นะ แต่ พอมาชั่วโมงเนี้ยเขาหยุดไปนานไงร่างกายเขาก็เลยยังไม่กลับมานะครับ ก็ เลย ยังทำได้ไม่ค่อยดีอ่ะนะครับยังไม่ถึง 60% เลยจากตอนที่เขาฮอตๆนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะครับ ก็จะมีแต่ ทางพันธุ์พยัคฆ์นะ พันธุ์พยัคฆ์นี่ก็ ชก สถิติในวันนะครับ ถ้าเป็นกติกามวยไทยชนะ3แพ้3ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งชนะ0แพ้2เอ้ยชนะ2แพ้0ขออภัยนะครับ สถิติรวมก็ชนะมา249นะแพ้43เสมอ3นะครับโฉชกมาเนี่ยเกือบ300ไฟต์นะ ในนี้เขาบอกว่าอยู่ Evolve MMA นะครับ แต่ผมว่าน่าจะซ้อมกับ เทรนเนอร์คู่ใจเขาแหละนะเทรนเนอร์คู่ใจเขาที่เคยอยู่ ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ เอามาดูสถิติการออกอาวุธหน่อยนะพันธุ์พยัคฆ์เป็นมวยแข้งดีมากนะครับฉะนั้น บริเวณลำตัวเนี่ย เขาจะออกอาวุธ ออกแข้งอัดลำตัวได้ ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนการป้องกันตัวก็ ทำได้ดีพอสมควรนะอาจจะเนื่องด้วย สถิติมันอาจจะไปนับ ไฟล่าสุด2ไฟล่าสุดด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพันธุ์พยัคฆ์เนี่ยตอนฮอตเนี่ย สถิติเขาต้องดีกว่านี้นะครับคือเป็นคนที่ไม่ค่อยโดนอาวุธหรอกไม่ค่อยเจ็บตัวนะครับตอนที่สมัยฮอตๆนะในสไตล์การชกของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับ เอามาดูรูปมวยกันเลยดีกว่านะ รูปมวยวันนั้นนะครับผมมองว่า พันธุ์พยัคฆ์เนี่ยเขาเป็นมวยทรงถอยอยู่แล้วเป็นมวยฝีมือนะครับเป็นสไตล์ถอยอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้เขาก็คงต่อยสไตล์เดิมนั่นแหละก็คือทรงถอย นะครับแต่เพียงแต่ว่า เจ้ามาจิตเนี่ย ถ้าดูดีๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้นะครับ ถ้าเขาชนะคือชนะน็อกนะอย่างเริ่มจากเนี่ยไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่1นะครับ อันนี้แพ้สำออยน้อยนะเนี่ยชนะน็อกยกที่1ชนะน็อกยกที่3นะครับอันนี้แพ้ แล้วก็ชนะน็อกยกที่1นะครับไฟที่ชนะจะเป็นการชนะน็อกทั้งหมดนะ นั่นหมายถึงว่าอะไรนะครับหมายถึงว่าเขาเป็นมวยหมัดหนักมาก นะ การออกหมัดเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามหรอกก็ออกเวียงเวียงอ่ะแต่ถ้าโดนหลับแน่ๆนะเพราะว่า ขนาดนวมใหญ่เขายังต่อยหลับเลยนะครับและเนี่ยนวมเล็กเปิดนิ้วคือขอแค่ทีเดียว นะครับหลับแน่นอนนะแล้วพันพยัคฆ์เนี่ยร่างกายยังไม่ค่อยดีนะมันเนี่ยต้องมาลุ้นอย่างเดียวคือ เขา จะถอยได้แค่ไหนอ่ะ นะเขาจะหลบหมัด ของมาจีดได้ขนาดไหนนะครับผมมองว่ามาจีดเนี่ย ต่อยทีเดียว นะพันพยัคฆ์สามารถ ลงไปนอนนับได้เลย นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมแอบเห็นเลทมานะ เลทค่อนข้าง ไปทาง พันพยัคฆ์แบบ สุดตัวเลยนะครับ โอ้โหแพงสุดๆนะฉะนั้น ส่วนตัววันนี้ดูว่า รูปทรงมวยฝีมือมวยอาวุธมวย ประสบการณ์ทุกอย่าง อยู่ทางพันพยัคฆ์ทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติในรายการวันอะไรด้วยนะเป็นพันพยัคฆ์ทั้งหมด แต่ว่าผมมองอย่างหนึ่งนะมาจีดเนี่ยเขาชกเนี่ย คือกติกาของ กติกาการให้คะแนนการ กระตุ้น นักมวยของกรรมการนะครับการแยกการอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันกับในรายการวันนะมันไม่เหมือนมวย5ยกนะครับดังนั้นผมก็มองว่า เขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในรายการวันแต่ว่าลักษณะการชกของรายการที่เขาชกอยู่ นะมันใกล้เคียงกันนะแล้วถ้าถามถึงเรื่อง ความสม่ำเสมอเนี่ยมาจีดเนี่ยจะสม่ำเสมอกว่าทางด้าน พันพยัคฆ์นะมาจีดต่อยอยู่ตลอดนะครับพันพยัคฆ์เนี่ย มีรายการถึงจะขึ้นชกนะในรายการวันเขาไม่ได้ชกรายการอื่นนะครับ เขาชกวันอย่างเดียวนะแต่มาจีดเนี่ย ตอนชกแฟร์เทคชกลุมพินีซุปเปอร์ไฟท์อะไรเนี่ย เขามีรายการตลอด นะแล้วก็ร่างกายเขาเนี่ย ถ้าใครเคยเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าร่างกายเขาดีมากแข็งแรงนะครับรูปทรงมวยไม่มีหรอกแต่แข็งแรงนะครับวันนี้ผมมองว่า ความแข็งแรงเนี่ยแหละนะแล้วก็อาวุธหมัดที่ หนักเลยทีเดียว ผมดูว่าพันพยัคฆ์ไม่น่าครบยก นะครับไม่ได้มองว่า คือไม่ได้สนเรื่องเลทที่ออกมาด้วยนะ ผมดูไปถึงว่ายังไง พันพยัคฆ์ไม่น่ารอด นะเพราะว่าไฟท์ที่แล้วเนี่ยเจอกับบิ๊กเกฟผมมองว่าบิ๊กเกฟเนี่ยจะ ความหนักเนี่ยจะเป็นรองทางด้านมาจิดซะด้วยซ้ำ นะครับเพียงแต่ว่า ความแม่นความคมเนี่ยเขาอาจจะคมกว่า นะครับฉะนั้นวันนี้ หลบได้หลบไปนะครับแต่ถ้าโดนสักทีหนึ่งผมว่ามีสิทธิ์ กองออยะแน่นอน นะฉะนั้นวันนี้ผมออกชอบไปทางมาจิด นะครับมาจิดเดลาลี่นะ อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ วันหน้ามีคู่มวยดีๆเด็ดๆนะผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ